นี่พร้อมแล้วเรียนว่ายน้ำวันแรกนะ เข้าไปเลยหรือเปล่า สวัสดีครับ
น้องมาเรียนว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ค่าบริการสระครั้งละห้าสิบค่ะ
เออ ไปนั่งรอนู่นน่ะป่ะ พี่เขาลงสระ ได้ป่ะ
ถ้าไม่ถนัดก็ออกก่อน
ถ้าไม่ถนัดเดี๋ยวบอกครูเขาป่ะไปเลย
ไป
ไปพ่อพาไปลง
มา
ทำไมต้องเล่นบ่อใหญ่ด้วย
ฮะ
ต้องเล่นบ่อใหญ่
พ่อเขาจะได้สอนว่ายังไง
บ่อใหญ่
ช่วงนี้มาถึงยัง
บ่อใหญ่
ใช่ไหม
นั่งเลยค่ะ
มานั่งเลยครับนั่งเลย
อ่านั่งเลย
ขึ้นนั่งเลยนั่งต่อเพื่อนหมด
ชื่ออะไรครับ
ห้อยขาไว้ก่อน
ชื่ออะไร ไอเดียปกป้องชื่ออะไรครับ มิวสิกอ่า อ่ายังไม่ต้องลงน้ำนะเอามือปิดจมูกไว้ค่ะปิดไว้แน่นๆเลยนะอ้าปาก ปิดอ้าปากอมน้ำปุ๊บอมน้ำไว้ปุ๊บอมน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่า คู่เอาใหม่ อ่ะ อ้าปากอ้าปากอมน้ำปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่า เป่าออกทางปากเป่าลูกโป่งอ่าฮบ ฮบใหม่ฮบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกและหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่าฮบใหม่ฮบฮบอมน้ำไว้ฮบอมน้ำฮบอมน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทีนี้เวลาลงมา เวลาว่ายน้ำอย่าใช้จมูกหายใจ ถ้าหนูใช้จมูกหายใจน้ำจะเข้าจมูกนะ โอเคไหม อ่าให้ใช้ปากพอลงมาให้อมมะนาวไว้อมมะนาวอมมะนาวไง อ่าอมมะนาวปิดจมูกอมมะนาวปุ๊บ ปุ๊บไว้ปุ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่าแรกๆเป่า โอเคไหมครับอ่ะเงยหน้าก่อนก่อน อ่ะที่เหลือไปต่อหลังไว้ไอดินถอยลงไปข้างหลังครับไอดิน อ่ามิวสิกไปต่อหลังน้องเลยหนูไปต่อหลังน้องเลยครับเฟิร์ส
อ่าต่อหลังน้อง
ครับ ชับลงไปปุ๊บ A V I one two three เป่าโฟ A A V I one two three เงยมองฟ้า A
น่า ถูกใจ
V I one two three มองฟ้าหน่อย
น่าถูกใจ
จมตลอดแน่เลย
มองฟ้ามองฟ้า มองฟ้า
สู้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 
ไอดี ไอดีขึ้นมาครับไอดี ไฟหน้ามา กางแขนกางขาออกมาเลยพร้อมหนึ่งสองสามโดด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  หนึ่งสองสามสี่สิบกางแขนออก ที่บอกว่าถ้าดิ้นเมื่อไหร่ตัวมันจะจมกางแขนกางขานิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆเลยนะฮบก้มหน้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่ามือ
ทำมือนะ
ฮบก้มหน้า
อย่างเงี้ย
ก้มกางแขนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าสุดยอด
สูงสูง ขาด้วยเออ มือตรง
อ่าวันนี้นิ่งกว่าวันที่แล้วอีก ระวังมือ อ่าหนูไม่ต้องดิ้นนะครับหนูกางแขนกางขาไว้นิ่งๆนะ อ่าเว้ยไม่มอง
หนักสุด
ไม่ล้างตัวมันก็จะเย็นนิดนึงเย็นไหม อ่ากางแขนกางขาก่อนอย่าเพิ่งก้มหน้ามองหน้าพี่ก่อนโอเคกางแขนออกอีกนิดนึงเอาแขนขยับขึ้นมาข้างหน้าข้างนี้นะครับกางขาออกไปเยอะกางขาออกโอเคทีนี้ก้มไปดูปลาใต้น้ำนะทุบ ก้มหนึ่งสองสามเอาไหมอมนาไว้ อมนาก่อนก้มหนึ่งหนึ่งอมหนึ่งปิดปากไว้ก่อน อ่าก้มอ่างหนึ่งสองสาม
ผมยืมสนุกเขาเหมือนกันนะ
กางแขนกางขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แต่ยังไม่เคยไงฮะต้องทำอะไรปฏิบัติยังไงหายกั้นหายใจอะไรยังไงเดี๋ยวก็เก่งนะทุกท่าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปิดปากให้สนิท ปิดปากให้สนิทก่อนปิดปากให้สนิทก่อนฮบปิดปากไว้ หนึ่งสองสามสี่
<laughs> ยังเลยครับ
แต่ก็จะลำบากตอนขึ้นนิดหน่อยนะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อ่ะหนูเหยียบขาพี่ขึ้นไป โอเค เออจะลำบากตอนขึ้นนิดหน่อยนะ
ว้า
หนาวค่ะ
หนาวไหม
เชื่อมือ
หนาวไหม
นี่ไง
ทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรแล้วตอนตอนก่อนลงไปปุ๊บหนูต้อง
A V I มองมือ
เนื้อ
เฮ้ย
ปกป้องมองมือเป่าเลย
นี่ลูก หนึ่งสองสามสี่ห้า
พบมองมือมอง
เนี่ยหนึ่งสองสาม
เหมือนที่เราฝึกที่บ้าน
มือ A
สี่ห้า หนูมองแม่สิ
V I
โอ้ยหนาวไหมเนี่ย
หนึ่งสามสี่ห้า
มองมือ T โฟงเลย
ปิดปากให้สนิทแล้วค่อยก้มลงน้ำเออปิดปากให้
ฮึบ A มองมือ V
เหมือน
สนิทก้มลงน้ำ
I one
เหมือนเหมือนเหมือนที่หนูไปเที่ยวอ่ะแล้วหนู
อืม ปิดปิดปากให้สนิทไม่อ้าปาก
ที่หนูสอนแม่ตอนที่เราว่ายน้ำอ่ะ
อืมเนี่ยหนึ่งสามสี่ห้า เนี่ยมองแม่หนึ่งสามสี่ห้า เออแล้วก็ปิดให้สนิทแล้วก็ลงน้ำ
อ่ะโดดมา โอเคหนูอมมาไว้ อ่าถูกต้องทีนี้เวลาลงหนูลงไปนี่เลย ก้มลงไปเลยโอเคทีนี้หนูก้มไปทางแว่นตาเลยโอเคไหมคะ ลองดูนะหนึ่งสองสามก้มก้มก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบเป่าเลยถูกต้องเห็นไหมพี่ไม่ได้ปล่อยไปไหนเลย ทีนี้หนูเปลี่ยนเป็นกางแขนออกอ่าเป็นท่าปลาดาวนี้ตัวจะลอยขึ้นมาเลยเห็นไหมครับหนึ่งสองสามก้มหน้าแบบนี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก่งมากนอนเอาใหม่อมน้ำ อมน้ำอ้าว หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตรงนู้นก็จะเป็นเด็กโตนะที่เริ่มว่ายน้ำเป็นแล้วนะครับ ตอนนี้มิวสิคกำลังรออีกรอบนึง
หนาวไหม เออแม่ลงมา ทีนี้เราโดด เริ่มตรงอ่ะเริ่มมาอ๋อ ปุ๊บปุ๊บ ก้มหน้า ก้มหน้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปา ขากลางอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออ อ่าหนูเหยียบขาพี่ขึ้นไปเยอะหนูหาขาพี่ก่อน
ขึ้นขึ้นลำบากนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบขาขึ้นไป
<laughs>
โอเค
อึบมา
โอ้ ปกป้องขา มองมือ A B I one two three เป่ามองมือ
เป็นไง
มองมือ
ได้
A
ได้แล้วพอเริ่ม เป็นแล้ว
B I มองมือปกป้องมองมือ two three เป่าเลย
โอ้สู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 ้
มองมือ A B I one two three four เป่าเลย
ตรงนี้จะหนาว ฝั่งนี้จะหนาวใช่ไหม
อืม
มองมือ A
ฝั่งฝั่งไหน ร้อน
B I one two three four
ฝั่งนู้นคืออุ่นๆหน่อยไง เพราะมันมีแดดใช่ไหม
ใช่
มองมือตัวเองไว้
อืม มา
ไม่เป็นไร
มองมือ
มามา
ไม่เห็นฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยอุ่น
B I two three เป่าเยี่ยม
อ่า
อืม
มาก
นี่อุ่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่ามือ ครับขออีกทีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป่ามือ เยี่ยมมากครับขึ้นไป ส่งผ้าเสร็จแล้วต่อแถวไว้ที่เดิมเลยนะ คือขาคือ
อ่ะ
โอ้ยระวัง
ระวังระวัง อืม
เยี่ยมมาก
เอาผ้าที่แม่มา เราแม่เราผ้ามาแล้ว
เชิญเลย
โอ้น้ำเย็น โอ้เก่งแล้วว่าเมื่อกี้ทำได้แล้วอ่ะ
ช่วยโชว์ต้อง
ทำอย่างนี้แม่แม่
น้อง
อืม
กลางแค่นี้พอ
โอ้
โอ้โห
ถ้ากลางเยอะตัวมันจะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดหมดเลยเหรอ
อ่ะเอามือปิดกลาง
เออเออ
โอ้ยอากาศเย็นผมไหม นี่แหละ
one two three four เป่า
อ่ะลงตรงนี้ก็จบ
กลาง พบทางมีน้ำให้ปากนะมา
อืม
ฮึบแล้วกั้นใจไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเงยมาก็หายใจเข้า
แล้วมาแล้วก็ อ้าปาก แล้วก็ฮุบ เออฮุบปิดปากให้สนิทแล้วก้มก้มหน้าใช่ไหมลูกเออต้องปิดปากให้สนิทก่อนถ้าปิดปากไม่สนิทน้ำก็เข้าปากเข้าใจไหม
โดดลงมามือติดกันเลยนะ one เดือนตีโล one มือติดกันมือติดกัน one two three เข่ากลางอกเยี่ยมมากปุ๊บก้ม ก้ม one two three four five six seven eight โอ้ตามพี่มาแล้วตามพี่มาแล้ว เพิ่ม one เข่าก็ขึ้น one one two three four five six seven eight ก้มแล้ว one two three four five six seven eight มือไม่ต้องกดมืออยู่นิ่งๆจะได้อย่างเดียว one two three four five six seven eight nine เก้าเลยเบาๆไม่ต้องแรงค่อยๆขึ้นมาเลย one two three four five six seven eight nine เบาๆ
อ่ะพร้อมพร้อมระวัง
ถ้าคน
เวลาลงสระดีดตัวไกลๆลูก
พุ่งไปข้างหน้า อ่าขึ้นมา ก้มหน้าไว้โดดแล้วก้มหน้าไว้เลย ก้มหน้า one two three four five six seven
โอ้ เก่งแล้วเว้ย ลงลงอีกแล้วต้องลงอีกป่ะเนี่ยใช่ไหม
ลงสิยังไม่หมด
โอเค อ๋อคุณยังไม่ได้ไหวพอใช่ไหม
เออเดี๋ยวจะต้องต่อเนี่ย
อืมรอบสุดท้ายนะครับตอนนี้ ครบชั่วโมงแล้วครั้งแรก ของมิวสิกเลยนะ เก่งมากเลย
One two three four five six seven eight nine เก้า ขึ้นไป
ครับเสร็จแล้ว
อ่ะพอ นับเออมันจะมีอยู่ในลายโน้ตกลุ่มอะค่ะแม่ลองให้น้องทำตามดู ครั้งหน้ามาเขาก็จะว่ายได้ดีขึ้น
เดี๋ยวเก็บใกล้แล้ว
ส่วนของน้องเฟิร์ส ให้น้องกลับไปทำตัว Y นะคะการบ้านของน้องตัว Y เออ
เรา ชั่วโมงแรก โอ้โห
แล้วหนูไม่เอาแว่นเหรอ
เอาแว่นเปล่า เอาแว่นไหมไม่ต้องอะไรเนาะไม่ได้ดำ
เอาแว่นไหมมันแสบตาเปล่า มันเป็นน้ำเกลือ
เอาแว่นเปล่าล่ะ
ใส่แว่นไหม
อ่ะ
ใส่สิเออ
จะใส่ตรงนี้เนี่ย
เออใส่ไว้กันมันเป็นบ่อน้ำเกลือไง แล้วแม่ใส่ให้อ่ะ ครั้งแรก
แม่เปียกแล้ว
มิวสิค
ฮะ
ครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ครั้งแรกตอนเล่นอันเนี้ยเหรอ
ตอนตอนที่เรียนกับครูอ่ะ
เออนะ
ท้าท้าทายไหม
ท้าทาย
อืม โอเคเก่งแล้ว มาวันนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อผมไม่แห้งต่อตัวเปลี่ยนเรียบร้อยด้วย เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับเจอกันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวหาอะไรกินต่อดีกว่าเนาะ
นั่นไงรถเพื่อนนั่นน่ะคันนั้นนั่นน่ะ
โตต้าใช่ไหม
แต่นั่นน่ะรถตู้
อืม ไป
เรากลับไปไหนอ่ะ
หาอะไรกินเลยหิว
หิวตลอดแล้วพ่อ
อืม
เราไม่กิน
หิวมากจนมากที่สุด
เรา